สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่3กันยายน2566เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่3กันยายน2566นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือวาวานกเขากม11ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง SP กันศาสตร์แปะมินบุรีพิกัด121ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คืออำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซัมปางงามปอประมุกพิกัด116ปอนด์นะครับ คู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือดากี้นกเขากม11นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้าเพชรชมพูนะครับพิกัด140ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเจซีนะครับพิกัด123ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นลายพิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกนะครับสมัครวันนี้150 บาทนะครับดูได้4อาทิตย์นะครับถ้าใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่3กันยายน2566นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือวาวานกเขากม11นะครับหรือว่าเพชรสายชนวอุรชานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรุ้ง SP กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คอสตาเด็ดสิงห์ใต้นะครับพิกัด121ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวาวานี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย 17 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวนะครับทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับมีเสียนกเขาบุญชัยเพชรฤทธิ์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเพชรครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับวงในไล่แขนขวางแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีชนะคะแนนวัชรพลนะครับววันทวีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรสมหมายตุลา19นะครับที่เวทีช่อง7สีล่าสุดนี้แพ้คะแนนเพชรสมหมายตุลา19นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO นะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรุ้งนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่วัย 17 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับมีทางด้านเสียตู่สุรกิจมิ่งเมืองนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีเสือแปะมินบุรีนะครับสมบัติจันทบุตรนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบู๊สู้ดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับที่เวทีช่อง7สีนะครับวันนั้นหักปากกาเซียนเลยนะครับพลิกชนะมหาหินมาได้นะครับหลังจากนั้นนะครับไปแพ้คะแนนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะครับที่เวทีตะวันนานะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนแมนสิทธิ์เจนิมที่เวทีตะวันนานะครับเดือนเมษายนปี 66 นะครับก็น่าจะเมื่อประมาณ 4 เดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็มีรายการชกอีก1ไฟนะครับในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะครับชกกับทางด้านจักรชัยสอดำเนินนะครับเดือนสิงหาคมเดือนที่ผ่านมานะครับมีรายการชกอีก1ไฟนะครับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจะชกกับทางด้านจักรชัยสอดำเนินนะครับชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก่อนถึงเวลาชกนะครับทางด้านจักรชัยเกิดอาการป่วยนะครับจึงต้องถอนไปนะครับทำให้ทางด้านสายลุงนะครับตกล็อกไป1รายการนะครับไฟล่าสุดที่ชกไปก็เดือนเมษายนปี 66นะครับ4เดือนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าใกล้เคียงกันมากนะครับฟอร์มของทั้งคู่นี่ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานเบอร์ต้นๆของเมืองไทยด้วยกันทั้งคู่นะครับฉะนั้นบรรยากาศหน้าเสือไม่แตกต่างนะครับฝีไม้ลายมือก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุงนะครับ SP กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับดูว่าชนะมหาหินนี่แบบหักปากกาเซียนเลยนะครับแล้วก็ไปปะทะกับวันวิเศษแล้วก็ล่าสุดนี่ชนะแมนซิเจนิมนะครับก็ดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสายรุ้งนะครับอาจจะดูดีกว่านี้ด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้น่าจะออกมาในรูปแบบคู่ขี้สูสีนะครับแต่วันนี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรุ้ง SP กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะวาวานะครับนกเขากม11ไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่นี้น่าจะคู่ขี้แน่นอนนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง SP กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง SP กันศาสตร์แปะมินบุรี มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ฝ่ายแดงก็คืออำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับหรือว่านายกโมดทุ่งสงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซัมป่างามปอปะมุกนะครับพิกัดก็คือ116 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับอำนาจเดชนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวัย 19 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์นะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับมีนายกโมดนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับสาดแข้งต่อยหมัดนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับชกอยู่สายศึก เกียรติเพชรอยู่ตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับอำนาจเดชก็มีแพ้คะแนนเพชรแสนสุขชดบางแสนนะครับที่เวทีช่อง7สีหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่3นะครับเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับในศึกวันลุมพินียะล่าสุดนะครับยกเลิกการชก กับทางด้านวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยที่เวทีช่อง7สีนะครับวันนั้นดูยกผิดนะครับมีชกกันแค่4ยกนะครับแต่ว่า ทางด้านผู้ตรวจสอบยกดูยกผิดเป็นยกที่5นะครับสุดท้ายชกไม่ครบ5ยกนะครับจึงต้องยกเลิกการตัดสินนะครับหลังเกมก็มีกระแสดราม่าตามมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝั่งแดงนี่ถือว่าอย่างแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้2ไฟแล้วก็ยกเลิกการตัดสิน1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซัมป่างามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราวัย 23 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอประมุกนะครับมีนายกประมุกโรจนตันนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงกนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่ามาเยือนนะครับเดิมทีทางด้านซัมป่างามจะชกอยู่สายศึกจิตเมืองนนท์มวยดีวิถีไทยนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยือนนะครับสภาพแวดล้อมอาจจะดูเป็นรองนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินซัมป่างามก็มีชนะน็อกยกที่3นะครับแมกนัมเพชรบ้านบึงนะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับหลังจากนั้นนะครับก็แพ้น็อกยกที่2นะครับ เพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีนะครับในศึกก้าวมวยดีวิถีไทยนะครับหลังจากนั้นก็ไปชนะน็อกยกที่3นะครับสอนศึกกกัมปนาที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นทางด้านซัมป่างามนะครับไปเตะตามน้ำทางด้านสอนศึกนะครับทำให้สอนศึกลุกไม่ขึ้นนะครับกรรมการดูภาพช้าแล้วไม่เป็นการฟาวนะครับเพราะว่าเป็นการเตะลูกตามน้ำนะครับจึงทำให้ทางด้านซัมป่างามชนะน็อกทางด้านสอนศึกไปในยกที่3นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกยกที่2ปืนศักโยธินในศึกก้าวมวยดีวิถีไทยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่ถือว่าชนะ2ไฟแล้วก็แพ้1ไฟนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ชนะ2ไฟเป็นการชนะน็อกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธหนักแรงประเภทอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆรุ่นนับรุ่นน็อกอันตรายเลยนะครับคู่นี้เจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับอำนาจเดชนะครับชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับเพราะว่าจะชกอยู่สายศึกจิตเมืองนนท์มวยดีวิถีไทยนะครับวันนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟอร์มจะดูดีกว่านะครับ3ไฟหลังสุดชนะน็อกไปถึง2ไฟเลยนะครับแต่ว่าบรรยากาศอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่า มาเยือนนะครับถือว่ามาเยือนนะครับยังไงเจ้าบ้านเจ้าถิ่นก็บรรยากาศน่าจะดูดีกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงอำนาจเดชนะครับต้นๆถ้าไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับปลายๆนะครับดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะเข่าในนะครับดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับผ่าน3ยกไปแล้วดูว่าอาวุธหลากหลายกว่าครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือดากี้นกเขากม11นะครับหรือว่าพอหอมกลิ่นหรือว่าลูกมะขามหวานนะครับหรือว่าสวรรค์สร้างมันจาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กซ์ตร้าเพชรชมพูนะครับหรือว่าประกรณ์พรสุรินทร์หรือว่าสิริลักษณ์มวยไทยนะครับพิกัด140ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดากี้นี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 25 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวนะครับทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสียนกเขาบุญชัยเพชรฤทธิ์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าล้วนๆเลยเปิดเกมเดินปั้มจับตีขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆร่างกายไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า3ไฟหลังสุดนี้แพ้น็อกรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ3ไฟล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่4ลุงแสงตะวันสอภาราชนะครับ ที่ มวยไทย7สีนะครับในศึกมวยไทย7สีนะครับวันนั้นทางด้านฝ่ายแดงทางด้านดักกี้ได้เปรียบน้ำหนักครับเนื่องจากว่าลดน้ำหนักไม่ลงนะครับสุดท้ายก็แพ้น็อกให้กับทางด้านลุงแสงตะวันที่เวทีช่อง7สีมานะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปแพ้น็อกยกที่1ซุปเปอร์บอลทีเคยุทธนานะครับที่นครราชสีมานะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่4วรพลเกียรติชัชนันนะครับที่เวทีช่อง7สีอีกครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้แพ้รวดทั้ง3ไฟแล้วก็เป็นการแพ้น็อกทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้านะครับเป็นนักชกจากอุดรธานีวัย 26 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ประกรณ์พรสุรินทร์นะครับมีนายกพรชัยมุ่งเจริญพรนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวนะครับสาดแข้งต่อยหมัดไล่แขนนะครับคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบูสู้ดุดันนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มนี่ไม่แตกต่างกันมากนะครับเพราะว่า3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ยังดูสะดุดอยู่นะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะคะแนนฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยกเบสชะอวดนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนลุงแสงตะวันสอภาราชที่เวทีราชดำเนินในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับเพราะว่าชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับคู่นี้ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มทางด้านฝ่ายแดงทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับแต่ถ้าพูดถึงเวทพิกัดนะเวทปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดากี้นกเขากม11จะดูปล่อยๆดูเวทใหญ่กว่านะครับไฟล่าสุดชกไว้142ปอนด์เลยนะครับก็ดูว่าเวทพิกัดปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงจะดูใหญ่แล้วก็ดูหนักกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีชนะ3ไฟหลังสุดนี้ชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับก็ดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับดากี้นี่ชกชนะไว้ไฟล่าสุดต้อง เดือนสิงหาคมปี65ประมาณ1ปีที่ผ่านมาเลยนะครับวันนั้นพลิกชนะทางด้าน ก้องศึกแฟร์เทคนะครับที่ เวทีราชดำเนินมานะครับก็เดือนสิงหาคมปี 65 นะครับชนะไว้ไฟล่าสุดก็ 1 ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับก็ดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดากี้ช่วงหลังๆเริ่มกรอบร่างกายไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าวันนี้เวทพิกัดปล่อยๆอาจจะดูดีกว่านะครับแต่วันนี้ผมมองไปที่ร่างกายนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้าเพชรชมพูนะครับเวทอาจจะดูเล็กกว่านะครับเวทปล่อยๆดูเล็กกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับวันนี้ยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่าน่าจะเอาชนะดากี้นะครับลูกนกเขากม11ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้าเพชรชมพูครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสมานสสมานกาเมนนะครับหรือว่านิวแสนเชิงประกรณ์พรสุรินนะครับหรือว่าสกติกาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเจซีนะครับหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับพิกัด123ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสมานนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย 24 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวนะครับทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลนะครับมีเสียสมานบุญยอนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับเพชรสมานนี่เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับฟอร์มสดนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายชกไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสมานนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนนะครับที่เวทีตะวันนานะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็หายไป 6 เดือนนะครับกลับมาในรอบ 6 เดือนไฟแรกก็ชนะเพชรแสนแสบนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนปานเทพ VK เขาใหญ่ที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเดโชปอบริลักษ์ที่เวทีช่อง74นะครับชกไว้ไฟนั้นก็เดือนมีนาคมปี 66นะครับก็น่าจะประมาณ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เรื้อไปเลยนะครับหายจากเวทีเมืองกรุงไปอีกนะครับไฟนี้กลับมาก็ถือว่าเรื้อเวทีไปอีก 6 เดือนนะครับ ถือว่าชกไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าฟอร์มดูดีมากๆเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดชนะรวดทั้ง3ไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังวัย 24 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีเสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะคะแนนเสาเอกออัจฉริยะนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรศิลาวอุรชานะครับที่เวทีรังสิตนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับมิเกลเฟอร์นันเดสนะครับที่ราชดำเนินนะครับในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี่ชนะรวดทั้ง3ไฟนะครับฟอร์มสดไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรสมานนี่เดิมทีก็จะชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับก็เหมือนเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินดีเซลเล็กนะครับเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับก็ถือว่าข้ามถิ่นมานะครับก็ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับฉะนั้นบรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสมานอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่า ชกไว้3ฟอร์มหลังสุดชนะรวดแล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายต่อเนื่องสม่ำเสมอเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสมานฟอร์มสดก็จริงนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูดีกว่าก็จริงแต่ว่าการเคลื่อนไหวไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับไฟนี้ก็เรือเวทีไปประมาณ6เดือนเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นร่างกายผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าถึงแม้ว่าจะมาเยือนก็จริงนะครับแต่ผมดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับน่าจะยืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับวันนี้ผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างดีเซลเล็กบิวเจซีนะครับมองไปที่เรื่องสภาพร่างกายนะครับสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเจซีครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง SP กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับคู่ขี้สูสีนะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายลุง SP กันศาสตร์แปะมินบุรีคู่ที่2นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ มาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมสีจะชกอยู่สายศึกจิตเมืองนนท์มวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นอย่างอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดครับคู่ที่3รองคู่เอกมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้าเพชรชมพูนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าทางด้านฝ่ายแดงดากี้นี่ไม่ชนะใครมา1ปีเต็มๆแล้วนะครับดูว่าร่างกายเป็นรองนะครับคู่ที่3มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเอ็กตร้าเพชรชมพูและคู่ที่4ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเจซีนะครับมาเยือนก็จริงแต่ดูว่าสภาพร่างกายน่าจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องนะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าบ้านเจ้าถิ่นแต่ว่าเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับดูร่างกายเป็นรองคู่ที่4ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเจซีครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ